สอนสุนัขนะครับ จังหวะและความชัดเจนครับ จะช่วยทำให้น้องหมาเรียนรู้กับเราได้ดีขึ้นนะครับ เจ้าของก็ต้องแสดงตัวด้วยเหมือนกันครับผม
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ฝึกจังหวะแม่
น่าจะต้อง น่าจะต้อง
โอเค ขออนุญาตนะครับ ผมทำเหมือนที่ผมสอนตะกี้เลยนะผมทำทุกวันนะครับ ต่อ eye contact เห็นไหม1 2 3 4 5ถุงทองเก่งมากลูก1 2 eye contact เห็นนะหู เก่งมากลูก เห็นไหมยกหน้าเต็มอ่ะคอย คือมันจำเป็นคนๆไง เก่งมากครับ คอย ผมคุยกับน้องหมาดีมากอ่ะ คือผมไม่มีแบบความดุแบบให้มันอยู่เฉยๆเลยนะ เก่งมากลูก คอย เก่งมาก คอย eye contact เห็นไหม เนี่ยมองแล้วเห็นตากลมไหมเก่งมากลูก คอย ถ้ามันเชื่อฟังคำสั่งด้วยความกลัวครับ มันจะหลบตาแล้วมันก็ทำหน้าตรงๆ มันจะไม่มี action เก่งมากครับ คอย เห็นไหม เก่งมากลูก คอย เก่งมากลูก คอย คอย ถูกต้องมาแล้ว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 เก่งมากครับ ถึงที่ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะสมมติอย่างเงี้ยถ้าสมมติผมเรียก แล้วเขาต่อเนื่องด้วยการเกาอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมได้แต้มเพราะผมเรียกมา แต่ถ้าเขาอยู่ๆนอนๆอยู่แล้วเราเห็นอ่ะเอาเกาเหรอแล้วเดินมาจังหวะสองอ่ะอันเนี้ยเรียบร้อย ความหมายต่างนะทั้งที่ท่าเดียวกันอ่ะแจ๊ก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  อ่ะจึงจึงจึงตึงตึงตึง
แล้วท่าเนี้ยหนูอยู่ไม่ได้นะถ้าเกาอย่างเงี้ยเขาจะงับ
ทำไมอ่ะ งับแขนน่ะเหรอ
ใช่ค่ะเกาปุ๊บเขาก็จะเอาหน้ามางับเอาปากมางับงับงับตลอด
เนี่ย อันเนี้ยเห็นนะ เนี่ยผมก็เกาสองมือเลยนะอ่ะเห็นนะ อ่ะลุกลุกครับอ่ะลุกอ่ะเดี๋ยวลุกพอแล้วพอแล้วลุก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 เดี๋ยวตบเลอะถ้าคึกปุ๊บไม่มีปัญหาครับ silent command เป็นคำสั่งที่เราบังคับให้เขาอยู่ซ้ายโดยที่เขาไม่มีสิทธิ์กระโดดไม่มีสิทธิ์อยู่ข้างหน้าข้างหลัง แต่เราแค่วัดดูว่าพอ silent command แล้วปุ๊บเนี่ยถ้าน้องหมาครับมันยอมเนี่ยเดี๋ยวมันต้องนั่งหรือหมอบก็ลงไปแค่นั้นเองเห็นไหม แต่คราวนี้นั่งหรือหมอบเนี่ยจาก silent command อะกี่นาทีอันเนี้ยขึ้นอยู่กับน้องหมาเขาคิดกับเรายังไงคนจุง คิดรู้ตัวได้อ่ะปุ๊บ อย่าแพ้ จะสังเกตว่าผมไม่มีกระตุกไม่มีตีเข่าไม่ได้ใช้ negative นึกออกไหมถ้าเป็นปกติเขาบอกให้ยกเข่าไปตุ้ยมันใช่ไหมหรือผลักออกไปจะหมาครับเขาฝึกให้คิดอ่ะมันจะหยุดเองเนี่ยก็หยุดได้ ที่เราคุยกันตอนแรกที่คุณแฟนนะครับมีบางจังหวะที่ห้ามแรงและคุณก้างอ่ะก็พยายามทำตามคุณแฟนอ่ะแล้วไม่สำเร็จอ่ะที่ผมบอกอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณก้างไม่เต็มที่นะแต่น้องหมาไม่ยอมแพ้คุณแฟนท่านั้นแล้ว คุณก้างทำตามปุ๊บมันก็ต่อต้าน